เพราะนั้นเรื่องพระวินัยนี่ทางวัดหนองบะพงสาขาหนองบะพงที่รักษาไว้อย่างดีนั่นแหละจะเป็นเครื่องตั้งมั่นของศาสนาหลัก อะไรเสื่อมไปหมดก็ตามขอให้วินัยอย่างเพราะในวินัยนั้นมีธรรม จึงมีคำว่าทิฏฐธรรมิกานังอาสวานังสังวรายสัมปรายกานังอาสวานังปฏิฆาตายะ ล้อมกรอบกิเลสในปัจจุบันที่มองเห็นที่เป็นอาสวะนี้ ไม่ให้มันมีกำลัง นอกจากนั้น สัมปรายิกานังอาสวานังปฏิฆาตายะ ล้อมกรอบป้องกันตัวที่จะมาข้างนอกในวันหน้าวันนี้ยังไม่เกิดขึ้น วันหน้าก็ไม่ให้มันเกิด อันใดมันบดีบ่งามห้ามไปก่อนเลย เป็นว่าสัมปรายิกานังพูนพูนพูนเพื่อนาพูน อาสวานังอาสวะกิเลสสิเกิดขึ้นวันหน้าเดือนหน้าปีหน้าปฏิฆาตายะป้องกันเอาไว้ มันละเอียดนะ อย่างท่านว่าภิกษุอยู่กับ ผู้หญิง2 ต่อ 2ต้องอาบัติ มีสิทธิ์ต้องตั้งแต่ปาราชิกสังฆาทิเศษวาจตีลงมา ในที่ลับตา ถ้าอยู่ในที่ลับหู มีสิทธิ์ตั้งแต่สังฆาทิเศษลงมา เป็นอนิยตล้อมไว้เลยอย่าไปอยู่เลย